เอากันอย่างนี้ หลังรายการเช้าวันนี้ เราจะเอาคลิปคลิปหนึ่ง
อืม
ไปโพสต์ใน
เพจ
Facebook ของเจาะลึกทั่วไทย
เจาะลึกทั่วไทย
Inside Thailand อยากให้ไปชมคลิปคลิปนั้นในเพจเจาะลึกกันนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
คลิปคลิปนี้เป็นคลิปโครงการ How to แยก แยกอย่างไรไม่ให้ติดเชื้อโดย
ใช่ ใช่ จัดโดยนะคะ จี ซี เขาร่วมกับสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ จี ดี เอช นะคะ ซึ่งในคลิปนี้จะมีคุณต่อธนภพและคุณแจ็คแฟนฉันแนะนำวิธีการคัดแยกขยะติดเชื้อ แล้วก็วิธีการทิ้งขยะอย่างถูกวิธีด้วย เพื่อไม่ให้มีการปนเปื้อนกันและการแพร่กระจายของเชื้อโรคโดยเฉพาะตอนนี้โควิด สิบเก้า กำลังมาแรงมาก โครงการ How to แยกเขาบอกเป็นโครงการนำร่องในพื้นที่เสี่ยงเช่นสมุทรสาครชลบุรีระยองสำหรับวิดีโอของโครงการนี้จะมีทั้งหมด
โอเค
สอง เวอร์ชั่นภาษาไทยและภาษาเมียนมาแหมจัดเฉพาะให้กับชาวเมียนมา
โอเค โอเคโอเคโอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูคลิปในเพจเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ